ช่องยายต่วนชวนกินพี่น้อง ขอเสนอเมนูไข่น้ำ ไข่น้ำ ถ้าเราจะทอดไข่ พูดถึงไข่เนาะ ทอดบ่อยๆ ก็เบื่อ เจียวบ่อยๆ ก็เบื่อ จะต้มบ่อยๆ ก็เบื่อ ลองมาทำเมนูไข่น้ำดูนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกท่าน ไข่น้ำเพียงแต่เราทอดเสร็จ เราก็ตั้งหม้อให้เดือด ใส่เครื่องปรุงก็จะมี แล้วแต่เราชอบเนาะ จะเป็นผงนัวหรือว่ารสดีอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็จะใส่ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีหมูสับพี่น้อง แล้วแตงกวาอะไรก็ว่าไป นอกจากนั้นเราก็เอาไข่ที่ทอดเสร็จแล้วมาตัดเป็นชิ้นๆ แล้ววางลง ปรุงให้อร่อยพี่น้อง ลองกินกับข้าวสวยร้อนๆ แสนอร่อยพี่น้อง ช่องยายต่วนชวนกินก็ขอแนะนำเมนูนี้ที่แสนอร่อย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องยายต่วนชวนกิน ฝากหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ